พอเวลาเรามองคนอื่นเราก็จะสามารถมองเขาได้แบบ ไม่ตัดสินเขาเหมือนกัน สิ่งที่เราพูดกับคนอื่นไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่เราพูดกับตัวเอง เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราคุยกับตัวเองแล้วเราภูมิใจในตัวเอง เรารักตัวเองเรายอมรับได้ทั้งข้อดีและข้อเสียของตัวเอง อันนั้นก็คือเรารักตัวเองแล้ว ความสำคัญที่สุดของความรักคือการใช้เวลาด้วยกันในปัจจุบันให้ดีที่สุด เราลองลดความรู้สึกคาดหวังที่จะมีความสุขในอนาคต เป็นมีความสุขเลยตอนนี้ดีไหม
DOT Talk จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง และ DOT Talk ใน อี พี นี้เรายังอยู่กันที่หนังสือเล่มนี้ฮะ ขอให้เธอได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองชอบนะฮะ แล้วก็ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกับคุณเมยาคนเดิมนะฮะ ก็คือหัวข้อที่ชื่อว่ารักตัวเองก่อนแล้วค่อยรักคนอื่น คือในสังคมเราอะ เราจะเจอคนแบบนี้บ่อยประเภทที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องให้คนอื่นมากๆก่อน ซื้อของให้เขา แต่พอจะซื้อของให้ตัวเองอะโอ้โหแบบคิดแล้วคิดอีก ไอ้ความคิดแบบเนี้ยมันส่งผลยังไงบ้างกับชีวิตเขาฮะ
คือเมียมองว่าเราอ่ะต้องรักตัวเองก่อนแล้วค่อยรักคนอื่น
อืม
เพราะว่าการรักตัวเองหมายความว่ายังไงอ่ะ หมายความว่าเรายอมรับ all of me ทุกอย่างที่เป็นเรา ไม่ว่าจะเป็นด้านที่ดีที่สุด
ครับ
ด้านที่แย่ที่สุด ไม่ว่าเราจะทำผิดพลาด หรือว่าเราจะทำอะไรที่แบบว่าไม่สมบูรณ์แบบตามที่ใจเราคิดนะคะ เราก็จะยอมรับแล้วก็ให้โอกาสตัวเองได้ พอเรารักตัวเองได้แบบไม่มีเงื่อนไขแบบนั้นนะคะคุณบอม เราก็จะสามารถรักคนอื่นได้แบบไม่มีเงื่อนไขเหมือนกัน กับตัวเราเองเรายังรู้เลยว่าเออเราก็ยังเราทำผิดพลาดได้ แล้วถ้าเกิดคนอื่นเขาทำผิดพลาดเหมือนกันน่ะ เราก็สามารถที่จะยอมรับได้ เพราะเราก็เข้าใจเขา เพราะว่าเขาก็เป็นคนธรรมดาไม่ต่างจากเรา
อืม อ
เรายังผิดืพลาดเรื่องนี้ได้เลย
ม
แล้วทำไมเขาจะผิดพลาดไม่ได้
อืม
พอเรารักตัวเองเป็น เรารู้จักที่จะยอมรับในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นก่อน พอเวลาเรามองคนอื่นเราก็จะสามารถมองเขาได้แบบ ไม่ตัดสินเขาเหมือนกัน ซึ่งนี่แหละค่ะคือการให้ที่ดีที่สุดเลย คือการให้ความรักโดยที่เริ่มจากเรารักตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็มอบความรักที่เรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบ่งปันให้กับคนอื่น
เออ
ใช่ แต่ว่าเราให้ด้วยจุดประสงค์อะไร ลึกๆแล้วในใจเราอะค่ะ เราให้เพราะเราอยากได้รับการยอมรับหรือเปล่า เราให้เพราะเราอยากให้เขารักเราไหม แก่นแท้ของการให้นั้นอาจจะไม่ได้เกิดจากความรู้สึกที่เรามีมากพอจนเราแบ่งปัน แต่มันมาจากการที่เราให้เพราะเราอยากรับ แบบนั้น
ฉันให้เธอเท่านี้เธอให้ฉันกลับมาเท่านี้สิ
ใช่ เราอ่ะมีความคาดหวังในใจ อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวว่าเราจะต้องได้รับกลับมา แต่การให้ที่มาจากความรู้สึกที่ว่าเรามีมาก ความรักนี่มีมากเต็มใจเราเลย เราอยากแบ่งปันให้คนอื่น
อืม
เราแค่อยากแบ่งสิ่งที่เรามีให้คนอื่น อันนี้ค่ะ คือความรักที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน แต่เราให้เพราะเราอยากให้
แล้วถ้าเกิดสมมติคนที่รู้สึกว่าฉันยังรักตัวเองไม่เพียงพอโอเครู้สึกว่า
ใช่
ฉันยังไม่ใช่คนที่พร้อมที่จะแบ่งปันอ่ะ เราจะทำยังไงให้ ความรักที่เราให้เขาไปเนี่ยมันไม่มีเงื่อนไขหรือไม่ต้องคาดหวังเยอะเราจะเราจะทำยังไงให้เราคิดได้แบบเนี้ย
ก็ให้กลับมารักตัวเองค่ะ
แค่นั้นเลย
ทุกสิ่งที่เราทำให้กับตัวเองจะเท่ากับเราทำให้คนอื่น
อา
เพราะเมื่อไหร่ที่เรามอบให้มอบความรักให้กับตัวเองได้จนเต็มแล้วอะ
อืมๆ
ความรักนั้นอะมันจะกระจายไปหาคนอื่นเองโดยธรรมชาติ สิ่งที่เราพูดกับคนอื่นไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่เราพูดกับตัวเอง จากแทนที่เราจะบอกว่าเราไม่ได้เลือกเรากลับบอกตัวเองว่าเก่งมากเลยที่ได้พยายามมากขนาดนี้ผิดตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราลองทำใหม่ครั้งหน้า
เออ
เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราคุยกับตัวเองแล้วเราภูมิใจในตัวเองเรารักตัวเองเรายอมรับได้ทั้งข้อดีและข้อเสียของตัวเองอันนั้นก็คือเรารักตัวเองแล้ว
อืม
ก็คือเวลาเรารักใครสักคนนะคะคุณบอมเรารักทุกอย่างอะ ไม่ว่าเหมือนเรารักดอกกุหลาบดอกนึงอะเราไม่ได้รักแค่กลีบมันเรารักหนามมันด้วย ก็คือหนามในที่นี้คือไม่ได้หมายความว่ามันเป็นสิ่งชั่วร้ายนะคะ อืมแต่มันเป็นธรรมชาติของมัน
แล้วถ้าบางคนบอกว่า เฮ้ย ฉันก็รักแฟนของฉันเนี่ย ตอนที่คบกันมาเนี่ย โอ้โฮ ดีมากเลย แต่พอวันหนึ่งเขาเผยด้านที่ไม่ดีออกมา ไม่ไหวแล้ว จะเลิกดีไหม แบบเนี้ยมันใช่ความรักไหม?
เราทุกคนนะคะมันมีความแตกต่างกันเนาะเข้ากันได้และเข้ากันไม่ได้เราก็ต้องถอยออกมาเพราะนั่นคือการเคารพตัวเอง
อา
ว่าเราอยู่กับแบบนี้เราไม่มีความสุขแต่ถ้าเกิดเรามองว่าเราประเมินตัวเองแล้วว่าเราสามารถปรับตัวที่จะอยู่กับคนนี้ได้และสามารถที่จะแบ่งปันความรักร่วมเดินทางไปกับเขาให้เขาแบบว่าสามารถแบบว่าเพิ่มมุมที่ดีอ่าที่พัฒนาตัวเขาได้ไปด้วยกันเป็นการจับมือก้าวไปด้วยกันได้ก็ได้ทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของเราเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราชอบแบบไหนเราอยากเลือกแบบไหนกับตัวเอง
อา เออ
ชีวิตน่ะมันเป็นของเราเราเลือกที่จะอยู่กับใครต่อหรือไม่อยู่กับใครต่อทุกอย่างค่ะเราเลือกเองหมดเลยไม่มีใครรู้ดีกว่าเรา
แล้วถ้าเกิดเรารักตัวเองมากพอแล้ว แล้วค่อยไปรักคนอื่น อย่างที่หนังสือเล่มนี้บอกเลย
ค่ะ
มันจะส่งผลดีต่อความรักและความสัมพันธ์ยังไงบ้าง
เราจะไม่ตัดสินตัวเอง พอเราไม่ตัดสินตัวเองเราก็จะไม่ตัดสินคนอื่น
เออ
มอบความรักที่เรามีให้เขา
อืม
แล้วความรักมันก็จะช่วยขัดเกลาทั้งตัวเราและตัวเขาให้เป็นคนที่ดียิ่งขึ้น แล้วเราก็จะลดปัญหาของการ
อืม
ขัดแย้งการทะเลาะกันนะคะใช่ซึ่งจริงๆการทะเลาะกันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่มันคือการพูดคุยกันเหมือนกันแต่ว่าเราจะทะเลาะกันพูดคุยกันด้วยความที่เราเดินไปด้วยกัน
อืมๆ
เติบโตไปด้วยกันมากกว่า
ต่อยอดนะ จากเรื่องของความสัมพันธ์นะ
ค่ะ
บางทีเราไม่กล้าถามคำถามใหญ่ๆกันอะ เช่น อนาคตเธออยากมีลูกไหม การเงินใครจะดูแล ไอ้การที่เราไม่ถามคำถามแบบเนี้ย ตั้งแต่เริ่มต้นความสัมพันธ์อะ คุณเมยาคิดว่ามันจะส่งผลดีผลเสียยังไงบ้างในอนาคตของความสัมพันธ์ในคู่แบบนี้
ในมุมมองของเมียเมียมีความรู้สึกว่า ต่อให้เราถามอ่ะมันก็เปลี่ยนได้
เออ ออกหมายความว่า
ถึงเราถามไปแล้วเราได้คำตอบนั้นมาไม่แน่เขาก็อาจจะเปลี่ยนความคิดก็ได้ใช่
อนาคตอาจจะเปลี่ยน อ่า
เมียคิดอย่างนั้นนะเมียคิดว่าถึงเราถามไปคำถามใจเล็กใจใหญ่แค่ไหนอะเราถามไปวันเนี้ยเขาให้คำตอบเรามาใครจะไปรู้ว่าอีกห้าปีข้างหน้าเขาเปลี่ยนความคิดละ
อ่า โอเค
เพราะฉะนั้นเมียก็เลยคิดว่าความสำคัญที่สุดของความรักคือการใช้เวลาด้วยกันในปัจจุบันให้ดีที่สุด
แล้วถ้าสมมติว่า วันนี้มีคู่หญิงชายคบกัน
อือฮึ
ชายบอกว่าฉันอยากมีลูกฝ่ายหญิงบอกว่าวันนี้
อือฮึ
ฉันไม่อยากมีลูกซึ่งอนาคตคุณเมยาก็บอกว่าอนาคตเขาจะเปลี่ยนใจใช่ไหม
ใช่
แต่ไอในวินาทีนั้นน่ะมันคือความเห็นที่มัน คอนทราสต์กันเลยอ่ะขัดแย้งกันเลยอ่ะเลิกเลยฉันไปคบคนอื่นหรือก็คบต่อไป
ค่ะ เมียมองว่าเราต้องกลับมามองว่าเราต้องการอะไรมากกว่า
เออ
ระหว่างการได้ใช้ชีวิตที่มีลูกกับการได้ใช้ชีวิตที่ไม่มีลูกหรือการได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรสำคัญที่สุดณตอนนั้นเราต้องการอะไรที่สุดสมมุติถ้าเราบอกว่าเราอยากมีลูกอะแต่คนนี้เขาไม่อยากมีลูกใช่ไหมเราเลิกกับคนนี้ดีกว่าแสดงว่าเรามองว่าการมีลูกสำคัญกว่าการอยู่กับเขาคือทุกเรื่องอะเราตอบแทนแต่ละคนไม่ได้เลย
เออเออ อืม
ทุกคนน่ะต้องไปถามตัวเองว่าเราต้องการอะไรในชีวิตชีวิตแบบไหนที่เราชอบคุณสมบัติหนึ่งของความสุขตามหลักของประสาทวิทยาเขาบอกว่าความสุขคือตอนนี้ดำรงอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ปลายทางถ้าเกิดสมมุติเรามีปัญหาแบบนี้ขึ้นมาขัดแย้งขึ้นมาเราจะต้องกลับมามองดูว่า
เออ เออ
เราลองลดความรู้สึกคาดหวังที่จะมีความสุขในอนาคต เป็นมีความสุขเลยตอนนี้ดีไหม
ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ตั้งเป้าใหญ่คือมีความฝันแต่ความฝันมันเป็นความฝันระยะสั้น
อ่าฮะ
แต่ตั้งบ่อยๆ
ค่ะ
เช่นสมมุติว่าวันนี้ผมบอกว่าความ productive ผมคือผมต้องทำงานนี้ให้เสร็จพอทำงานเสร็จปุ๊บผมจะให้รางวัลอันนี้คือดูซีรีส์ได้หนึ่งตอนหรือ ผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้ว รางวัลที่ผมจะได้คือผมได้กินของอร่อยหนึ่งอย่าง
อือฮึ
ผมเลยทำให้จำนวนครั้งของความสุขของผมอะในหนึ่งวันอะ มันมากคุณไม่ได้มีฝันใหญ่มากคุณมีฝันเล็กๆแต่คุณตั้งเป้ามันบ่อยๆอันนี้คือวิธีคิดของผมคือในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าการรักตัวเองเนี่ยส่วนหนึ่งเลยคือเราต้องสนิทกับตัวเองระดับหนึ่งนะ
ค่ะได้ใช่ อือฮึ
วิธีการที่เราจะสนิทกับตัวเองเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
จริงๆเมียว่าทุกคนน่ะสนิทกับตัวเองที่สุดเราอยู่กับตัวเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานที่สุดในชีวิตแต่สำคัญที่สุดคือเราเข้าใจเขาไหม
อืม
ยอมรับทุกสิ่งที่เขาเป็นได้ไหมแค่นั้นเองค่ะเอาง่ายๆเลยก็คือเราก็ต้องมานั่งคุยกับตัวเองนี่แหละมาประชุมกัน
อืม อืมอืม
มาประชุมกันว่าเอ๊ะเรามีเรื่องนี้เกิดขึ้นเราคิดยังไง
อืม
แล้วมันผิดไหมอะไรเงี้ยและในทุกๆครั้งที่เราคุยกันเราคุยกันด้วยความเมตตาต่อกัน ทั้งๆที่คำว่าต่อกันในที่คือกับตัวเราเนี่ยแหละ
อืม อืม
ใช่เราต้องเมตตาตัวเองเยอะๆว่าสิ่งนี้ที่เราทำไปอ่ะมันเราทำอย่างดีที่สุดแล้วนะถึงผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงแต่ว่าณจุดตั้งต้นของเราเราทำด้วยเจตนาที่ดีก็คือพอแล้วแล้วเราก็จะได้รู้จักตัวเองมีคำพูดหนึ่งที่เมียนึกถึงเมียคิดตลอดเลยค่ะว่าอย่าบอกว่าตัวเองเป็นคนดีท่ามกลางเหตุการณ์ดีๆคือถ้าเราอยู่ห้องแอร์
อืมอืม ครับ
เราอย่าบอกว่าเราเป็นคนใจเย็นเราลองไปอยู่ที่อากาศร้อนดูก่อนแล้วเราค่อยดูว่าเราเป็นคนใจใจเย็นจริงไหม
อ๋อโอเคโอเคนึกอ๋อนึกนึกออกนึกออกนึกออก
ใช่ อ่านี่เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เมียใช้ในการสนิทกับตัวเองคือเหมือนเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีตลอดอยู่ที่ทำงานเราก็มีแอร์เย็นๆให้เราอยู่มีเพื่อนร่วมงานที่ดีก็เลยลองเปลี่ยนตัวเองว่าเราลองไปเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ มันไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ดูซิแล้วเราจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นว่าสรุปเราเป็นคนยังไงพอเราเห็นว่าตัวเองเป็นยังไงนะไม่ได้ไม่ได้ผิดเลยนะคะเราได้รู้จักตัวเองเราได้เรียนรู้ไปกับตัวเองว่าเราเป็นคนแบบไหนในแต่ละสถานการณ์เออและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะทำยังไงให้เราเป็นคนที่มีความสุขได้ในทุกสถานการณ์ล่ะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะ
อ่าโอเค เอ้ย อ่าโอเคเฮ้ยผมชอบมากเลยไอ้ที่แบบว่า เราเราลองดูก่อนว่าไอ้บรรยากาศที่เราอยู่อ่ะ มันทำให้เราอ่ะรู้สึกไงจริงๆใช่ไหมผมนึกถึงเหตุการณ์หนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ ผมเคยไปอ่านบทความหนึ่งที่เขาพูดถึงเรื่องดิสนีย์แลนด์สวนสนุก
ค่ะค่ะ
เขาบอกว่าดิสนีย์แลนด์เนี่ยเวลาเราก่อนที่เราจะเข้าไปอ่ะมันจะมีเนินชันๆอ่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วหัวใจเราเต้นใช่ป่ะคนจะชอบคิดว่าเฮ้ยดิสนีย์แลนด์เนี่ยที่คนมันใจเต้นมีความสุขเพราะว่าเขาได้ตื่นเต้นกับการได้เห็นปราสาทได้เห็นสวนสนุกแต่เปล่าเลย
ค่ะ อ่า
ดิสนีย์เนี่ยใช้เทคนิคในการที่สร้างทางชันๆเนี่ยให้เรารู้สึกเหนื่อยหัวใจเราเต้นก่อนเราจะได้เข้าใจผิดว่าอ๋อ คือ <laughs> เหมือนแบบเหมือนเป็น trick
ค่ะ
ของดิสนีย์แลนด์ที่ทำให้เราเนี่ยตื่นเต้นกับสวนสนุกมากขึ้นสร้างทางให้มันชันขึ้น
อ่า
เออประมาณนี้เหมือนเหมือนกับเทคนิคที่คุณเมยาเพิ่งบอกเลยดีมากๆเลย
ค่ะ
นะ ความสัมพันธ์ที่ดีในสายตาของคุณเมยาเนี่ยเป็นยังไงฮะ
อืมก็ยังกลับไปอีกที่เหมือนเดิมว่าเมียว่าทุกความสัมพันธ์อะดีหมด อยู่ที่ว่าเราอะเรียนรู้แล้วเราก็ทำอะไรกับความสัมพันธ์นั้นทุกความสัมพันธ์อะจะเป็นกระจกสะท้อนเราว่าเวลาเราเจอคนแบบนี้เจอคนแบบนี้เจอคนประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองประเภทที่สามเรามี
อืม
reaction ยังไงกับเขาอ่าเราได้เห็นตัวเราได้รู้จักตัวเองซึ่งทุกความสัมพันธ์ก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดีหมดถ้าเราได้เรียนรู้แล้วก็ได้เติบโตจากมันใช่
อืม
บางครั้งอ่ะโอเคเรามีคนที่ดีเป็น safe zone ของเราอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจอันนี้มันดีในแง่ที่ว่าเขาเป็นบ้านให้เราได้เป็นที่ปลอดภัยให้เราได้เออแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอคนที่ไม่ถูกใจเราแล้วเขาไม่เข้าใจเราเลยคนที่มาว่าเราคนที่ไม่รู้จักเราแล้วเราล่ะทำยังไงเราต้องมีคนทุกประเภทในชีวิตเพื่อให้เราเรียนรู้แล้วก็ปรับ พัฒนาตัวเองเติบโตขึ้นค่ะ
ที่คุณเมยาบอกว่าทุกความสัมพันธ์เนี่ยคนที่อยู่ด้วยกันกับเราเนี่ยเป็นเหมือนกระจกสะท้อนเรา
ใช่
แปลว่าวันหนึ่งถ้าเกิดสมมติว่าวันแรกๆที่เราคบกันเนี่ยมันก็ยังดีอยู่วันหนึ่งถ้าเขา toxic ใส่เราแสดงว่าเราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราอะเผยความ toxic ไปให้เขาแล้วมันก็สะท้อนกลับมาที่เราหรือเปล่า
คือคนเราทุกคนอะค่ะมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืมอืม
ใช่สมมติอ่ะเราคบกันกันมาห้าลบคบกันมาห้าปีแล้วเพิ่งมาเห็นปีที่ห้าว่าเขาเปลี่ยนแต่ความจริงคือไม่ใช่เขาเปลี่ยนมาเรื่อยๆเราเองก็เปลี่ยนมาตลอด
อืม
คือคนเราแต่ละคนแต่ละวันนะคะเราได้รับชุดข้อมูลใหม่ๆ
อืม
ได้รับความเชื่อใหม่ๆมีประสบการณ์ใหม่ๆเราค่อยๆเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยสะสมไปเรื่อยๆจนกว่าจะมาเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนอาจจะต้องใช้เวลาอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งวันนึงถ้าเรามาเจอว่าเอ้ยเขา toxic ใส่เราอะตอนนั้นก็คือมันเรามันไม่ใช่เวลาที่เราจะมา คิดว่าเอ้ยเรา toxic ใส่เขาหรือเปล่าไม่ค่ะหมายถึงว่ากระจกสะท้อนในที่นี้คือหมายความว่าเราจะทำยังไงต่อไป กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เราจะ
อืม ปรับเออปรับตัวยังไง
แก้ไขปัญหายังไง ใช่จะปรับตัวยังไงแล้วเราจะดึงด้านไหนของเราออกมาใช้เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อเราจะจัดการยังไงเราก็จะได้เห็นตัวเองว่าฉันจะแก้ไขปัญหาได้แบบนี้นะหรือฉันจะแก้ไขปัญหาแบบนี้ดีอะไรเงี้ยค่ะก็คือได้รู้จักตัวเองมากขึ้นทุกเหตุการณ์ที่มันผ่านเข้ามาค่ะทุกทั้งที่เราคาดคิดและไม่คาดคิดคือมันมาสะท้อนให้เราเห็นว่าเราจะเป็นคนแบบไหนเรากำลังจะกลายไปเป็นใครเหมือนภรรยาของท่านบารักโอบามาเคยเขียนหนังสือเล่มนึงที่บอกว่า เราทุกคนกำลังเป็นคนคนหนึ่งอยู่กำลังเป็นคนคนหนึ่งอยู่ซึ่งเราอยากเป็นคนแบบไหนก็อยู่ที่เราเลือกเอง
อ่า
ใช่ก็คือเลือกผ่านการกระทำการตอบสนองของเรานั่นเองเพราะว่าทุกอย่างที่เราคิดพูดทำนะคะมันจะสร้างตัวเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเราคนใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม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 มันเหมือนกับว่าเรามักจะสังเกตคนอื่นแหละว่าแบบเออคนนั้นอ่ะเปลี่ยนแปลงไปนะคนนั้นอ่ะเคยดีคนนี้ไม่เหมือนเดิมแต่บางทีเราลืมทบทวนตัวเองนะบางทีตัวเราก็เปลี่ยนไปเหมือนกันแค่เราไม่ลืมมองอ่ะลืมมองเรามองแต่คนอื่นมากเกินไปเออนะลองดูตัวเองนะฮะว่าในความสัมพันธ์แต่ละคู่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างมากันที่คำถามต่อไปนะถ้าเรารักตัวเองแล้ว
ใช่ อืม ค่ะ
คำถามคือไอการยอมรับจากคนอื่นเนี่ยมันยังจำเป็นอยู่ไหมโดยเฉพาะกับคนที่เรารัก
สำหรับเมยาคิดว่า ไม่จำเป็น
อืม
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกและสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่ว่าเรารักแล้วก็ยอมรับตัวเองได้ทุกอย่างแล้วอะเมื่อนั้นมันจะรู้สึกไปเองว่าทุกการยอมรับทุกความคิดเห็นของคนอื่น เป็นแค่ความรักความหวังดี จากภายนอก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายอมรับตัวเองได้แล้วอะมันก็คือจบแล้วอะ
อ่าอ่าแสดงว่าคนที่คิดแบบเนี้ย คิดว่าอยู่ในสถานะโสดเสมอไปไหมครับ
อืมไม่ค่ะไม่จำเป็น ทุกอย่างเลยหมายถึงว่าการยอมรับนี่ที่คือยอมรับทั้งเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่หมายถึงว่าเมื่อไหร่ที่เรารักและยอมรับตัวเองได้ทั้งหมดแล้วค่ะความ
อืมอืม
ความคิดเห็นของคนนอกอ่ะมันก็จะไม่ได้มีผลต่อการ ความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเองอ่ะคือมายาเชื่อว่า ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเอง
อื
ใช่
ม
มันมันเป็นภาวะที่เป็นไปเองอะค่ะคุณบอมหมายถึงว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเรายอมรับในสิ่งที่เราเป็นได้ทั้งหมดอะเราก็จะขอบคุณในทุกอย่างที่คนอื่นมอบให้แต่มันไม่ได้ส่งผลต่อการตัดสินใจที่เรารู้สึกต่อตัวเอง
อ่าอ่า โอเคคือต่อให้เหมือนกับว่าคนคือเรารักตัวเองแล้วแหละคนอื่นจะปฏิเสธเรายังไงไม่ยอมรับยังไงก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่
เราโอบตัวเองไว้ดีกว่า
ใช่เราโอบกอดตัวเองเรารู้อยู่แล้วเราเข้าใจในตัวเองทั้งหมดเราให้อภัยตัวเองได้แม้เราจะผิดพลาด
เออ
ก็เพียงพอแล้วเวลาคนอื่นแบบว่าให้ความคิดเห็นเราเอ่อตำหนิติเตียนเราวิจารณ์เราเราขอบคุณในความหวังดีของเขาอะไรเงี้ยค่ะความคิดเห็นไหนที่เป็นการแบบว่าเอ่อทำให้เราเพื่ออยากให้เราพัฒนาก็คือเราขอบคุณแต่ความคิดเห็นไหนมันบั่นทอนมากไม่ได้เกิดจากความหวังดีอะไรเงี้ยเรามองไปแล้วเราก็ไม่ต้องรับมันไว้
อ่า
ใช่
ในโลกโซเชียลอย่างที่บอกอะทุกวันนี้เราเราเจอกับสื่อมากมายนะบางทีเคยเจอไหม
ค่ะ
คอมเมนต์ไหนที่รู้สึกว่าโอ้โห ไม่ชอบเลยอะแล้วมัน มันมาบั่นทอนใจเรามากเลยเคยเจอบ้างไหมที่แบบหนักที่สุด
ไม่เคย
ที่พอพูดได้ไม่เคยเหรอ
ใช่หมายถึงว่าไม่เคยรู้สึกว่าว่าว่ามันบั่นทอนนะคะ
อื ม
ใช่ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะสิ่งที่ทำให้รู้สึกบั่นทอนก็เนี่ยแหละตัวเองนี่แหละ
เราคิดเอง
คิดว่าตัวเอง อืม คิดว่าตัวเองทางยังทำไม่ดีนะอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คนอื่นบอกว่าเอออันนี้เนี่ยยังไม่ค่อยเท่ากับสิ่งที่ตัวเองรู้สึกกับตัวเอง เมื่อไหร่ที่เราตัดสินตัวเองเมื่อนั้นแหละรู้สึกว่าเจ็บปวดกว่า ที่คนอื่นมาตัดสินเรา ใช่
นั่นแหละครับผมใครที่กำลังนะฮะเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ลองลองเปลี่ยนวิธีคิดแบบนี้ได้ดูนะเออบางทีเราเราคาดหวังจากคนอื่นเยอะไปอ่ะ
อืม
หมายถึงว่าคนอื่นเขาอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจอะไรเงี้ยแล้วเราจะไปคาดหวังว่าเออเขาจะต้องมาชอบมาคอยแบกรับความรู้สึกเราตลอดเวลามันก็เป็นไปไม่ได้นะ
อ่าอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นหนังสือเล่มนี้ค่ะพอหนังสือวางแผงเนี่ยเพื่อนๆทุกคนเนี่ยรักเรามาก
ครับ ครับ
ทุกคนก็จะไปซื้อหนังสือมาอ่านทันทีแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็จะไม่ได้แบบว่าอ่านณวันนั้นที่ซื้อมาเพราะว่าทุกคนเขาจะมีจังหวะเวลาชีวิตที่เขาอยากจะหยิบขึ้นมาอ่านอ่าแล้วก็มาชื่นชมเราทีหลังอะไรเงี้ยคือความสำคัญมันไม่ได้มันไม่ได้สำคัญที่ว่าเพื่อนจะมาชมเราไหมเพื่อนจะมาขอบคุณเราไหมแต่สำคัญคือเราได้เขียนหนังสือเล่มนี้ออกไปอย่างเต็มที่แล้วและเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมอ่ะเขาก็จะรับ
เออ อืม อืม อืม
สารในหนังสือนี้ได้เองก็คือความหมายในที่นี้ก็คือคอมเมนต์จากเพื่อนไม่ได้สำคัญเท่ากับสิ่งที่เราได้ตั้งใจทำและทำไปแล้วใช่
ตั้งใจ อ่ามันมีจริงๆมันมีอีกอีกทริคนึงที่ผมเคยใช้ส่วนตัวเหมือนกันแบบ
ใช่
เวลาที่เรารู้สึกว่าเราทำดีแล้ว เราเราอยากรู้สึกว่าเราไม่ต้องคาดหวังกับผลลัพธ์ที่เราจะคาดว่าจะได้อะเป็นยังไงยกตัวอย่างนะ สมมติว่าวันนี้คุณเดินข้ามสะพานลอยไปใช่ปะ คุณเจอขอทานหนึ่งคน
ค่ะ
คุณรู้สึกว่าวันนี้ฉันอยากจะเป็นคนที่มีน้ำใจและอยากจะแบ่งปันเงินบางส่วน ถ้าเป็นปกติ เราให้ไปเนี่ยเราก็จะคาดหวังว่าเฮ้ย คนนี้ต้องดีใจต้องขอบคุณเราหรือต้องยิ้มต้องอะไรสักอย่างนึกออกปะแต่ ในความเป็นจริงลองทำวิธีนี้ดูนะผมว่าคุณจะมีความสุขมากคือคุณให้ปุ๊บ คุณไปเลย คุณไม่ต้องมองแล้วคุณก็บอกกับตัวเองว่าโอ้โหวันนี้ คนดีอ่ะวันนี้เราคนดีว่ะ นึกออกปะคือวันนี้เงินที่คุณให้อ่ะคุณไม่รู้หรอกว่าเขาอาจจะแบบโอ้โหฉันอยากได้ร้อยนึงคุณมาให้ยี่สิบชั้นอะไรเงี้ยนึกออกปะคุณไม่ต้องสนใจคุณให้ปุ๊บแล้วไปเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทริคที่แนะนำนะเผื่อแบบว่าทำให้เราสามารถมีความสุขได้กับการใช้ชีวิตในแต่ละวันอ่าอู
ค่ะ
อี พี นี้ผมชอบมากเลยก็ฝากทิ้งท้ายไว้แบบนี้ก่อนจบไปนะฮะอยากจะบอกทุกคนว่า ผมเชื่อว่าถ้าหากเรารักตัวเองนะฮะ สิ่งนี้จะเป็นพื้นฐานที่ทำให้จิตใจเนี่ยเราเข้มแข็ง
ค่ะ
อ่าและถ้าหากคุณรักตัวเองเก่งมากพอแล้วก็อย่าลืมที่จะแบ่งปันความรักเนี่ยไปให้กับผู้อื่นบ้างเหมือนกับที่ ผู้เขียนเนี่ยตั้งใจเขียนทุกบทรวบรวมข้อมูลมาอย่างดีในหนังสือเล่มนี้นะขอให้เธอได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองชอบนะฮะก็ ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับ อี พี นี้แล้วก็เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
DOT Talk จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง